น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญธิดา สิโภไค เดินมรรคในระดับวิชาพระอนาคามี ในส่วนของวิชาปฐมฌานครับเชิญครับอาการภายในจิตท่านเป็นไงบ้างสาธุ
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะอาการภายในจิตรอบเมื่อคืนค่ะข้าพเจ้ามีตั้งเวลาเผื่อไว้เป็น1 ชั่วโมง 30 นาทีอะค่ะก็ตั้งเผื่อเกินเอาไว้ค่ะแต่ว่าจะไม่ได้ไปสนใจกับเวลาค่ะก็ เริ่มนั่งก็คูขาเข้ามาก็เจริญมรรควิธี1องค์ธรรมดับภาษา1องค์ธรรม ยาวๆเลยค่ะให้มีเกิดความโล่งโปร่งเบาค่ะ ดับภาษา1องค์ธรรมสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกค่ะเพื่อดับองค์นิวรณ์5กามฉันทานิวรณ์พยาบาทานิวรณ์ถินมิทานิวรณ์อุทธัจจกุสังนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์ก็ใช้เวลา10กว่านาทีค่ะแค่1องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องก็มีกำลังขึ้นมาค่ะองค์นิวรณ์5หลับแล้วสงบลงแล้วค่ะก็เกิดสภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์เกิดองค์วิตกวิจารค่ะพอเกิดองค์วิตกวิจารก็ ช่วงแรกมีเยอะแต่ว่าเจริญมาวิธี1องค์ธรรมแล้วเขามีกำลังขึ้นมาก็อัญเชิญมาวิธีองค์ธรรมองค์ที่2องค์ที่3องค์ที่4ค่ะตามลำดับก็เจริญมาวิธี4องค์ธรรมณตอนนี้ก็เจริญมาวิธี4องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ องค์วิตกวิจารค่ะก็ ค่อยๆน้อยแล้วก็สงบลงไปค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่ที่องค์วิตกวิจารเนี่ยค่ะ สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์อยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ใจเร็วด่วนได้ก็จะอยู่ตรงนี้ก่อนค่ะจนเกิดสภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์องค์วิตกวิจารสงบลงไปแล้วค่ะเกิดองค์มารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตเข้ามาสิงกายผมค่ะอาการที่แสดงของ องค์มาร ที่เขาเข้ามาค่ะก็ ไม่ค่อยเยอะค่ะ น้อยมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่อะค่ะก็จะทำให้เกิดอาการหาวอะค่ะหาวแล้วก็น้ำตาไหลอย่างนี้ค่ะ แต่ก็ข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกค่ะก็ไม่สนใจกับอาการปกติถ้าหาวเสร็จแล้วค่ะบางทีก็จะรู้สึกเพลียแล้วก็ไม่ได้เปล่งเสียงออกไปแต่ว่าเมื่อคืนก็ ใช้กำลังค่ะก็ต่อสู้พอหาวก็หาวเสร็จ ก็สำรวมอินทรีย์ก็เปล่งเสียงออกไปก็ต่อสู้เขาค่ะ ทำให้ไม่เกิดอาการที่เขาจะหลับวูบไม่ทำให้ไม่เกิดอาการวูบหลับกลางอากาศค่ะก็ยังไม่มีอาการนี้ค่ะ เราเมื่อคืนก็ นั่งสมาธิอย่างต่อเนื่ององค์ มารเข้าสิงกายพรหมก็ สงบลงไปก็ไม่ได้ทำอะไร มากกว่านี้ค่ะข้าพเจ้าก็ยังเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอยู่อย่างต่อเนื่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็เริ่มเกิดองค์เวทนาค่ะปวดที่หลัง ข้าพเจ้าก็นั่งต่อไปค่ะเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมี อาการของความโล่งโปร่งเบา เกิดขึ้นปรากฏขึ้นให้ได้เสพเล็กๆน้อยๆค่ะ ข้าพเจ้าก็ไม่ไปสนใจกับอาการที่เขาเป็นสุขค่ะก็เจริญมรรควิธีดับอยู่แต่ อยู่ที่ปลายจมูกค่ะดับผัสสะอยู่ที่ปลายจมูกอยู่อย่างนี้ค่ะจน เริ่ม มีสภาวะที่เขาก็เต็มอิ่มค่ะก็เลยกำหนดออกจากสมาธิค่ะก็พอเช็คเวลาที่เหลือ ก็นั่งไปได้ประมาณ1 ชั่วโมง 5 นาทีค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับ ก็ถือว่าได้ผล เป็นที่น่าพอใจ ในระดับต้นเนาะ
เจ้าค่ะ
แล้วเวลาออกจากสมาธิแล้ว สภาวะทาง กายสังขารวจีสังขารจิตสังขารเมื่อมีการผัสสะเป็นไงบ้าง
ก็มีองค์รู้ตัวค่ะแต่องค์รู้ตัวก็คือจะขึ้นมาเบรกให้ไม่ไปตามกับอารมณ์ที่ผัสสะค่ะ การผัสสะ ลูกน้องทำงานผิดพลาดตอบลูกค้าผิดพลาดค่ะก็จะมีสภาวะ ที่ ไม่พอใจอยู่ค่ะแต่ก็จะมีอีกสภาวะหนึ่งก็คือจะรู้ว่าไม่พอใจแบบนี้ค่ะ แต่บางทีที่ไม่พอใจก็จะไม่รู้ตัวแล้วก็เพลิน ไปกับอารมณ์แล้วก็ใช้อารมณ์ค่ะแต่ว่า ตอนนี้ก็จะได้เรื่องความรู้ตัว ขึ้นมาว่าเกิดอย่างนี้ค่ะน้อมกับท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ นั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เกิดจาก การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะการเดินมรรค ของแต่ละท่านนะครับที่เดินมรรคแล้วเข้าใจในองค์ธรรม แล้วก็เข้าไปทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริง ในอาการของจิต นะครับอาการของจิต ฉะนั้น การเดินมรรคจึงมีความสำคัญมากที่จะต้องให้ผ่านอาการนะอาการทั้งสี่ ของ วิชาทั้งสี่ เมื่อผ่านวิชาทั้งสี่ได้ก็เท่ากับจะบรรลุ พร้อมๆกันทั้งระบบ นะครับในองค์ วิชาพระอนาคามี นั้นจึงต้องเรียนรู้ให้เข้าใจนี่สำหรับเฉพาะผู้ที่องค์ฌานเสื่อม นะครับก็สามารถที่จะบรรลุทีเดียวปุ๊บเลยแต่ต้องทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริง ในอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปด นะครับถ้ายังไม่ทราบชัดไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย ก็ไม่สามารถจะผ่านได้ นะครับจะไม่เหมือนผู้ใหม่ผู้ใหม่จะไปทีละองค์ฌานแต่ก็ต้องรู้ สภาวะอาการทั้งสี่เช่นกันเพราะว่ามีการท่องพระสูตร นะครับของท่านนี่แค่ อ่านแล้วก็กำหนดสภาวะอ่านแล้วก็กำหนดสภาวะ เพื่อให้ทราบชัดรู้ชัด ให้รู้ว่าพระสูตรลืมไปหรือยังเพราะเดี๋ยวเวลาไปขึ้นทำใหม่ก็ยังต้องกำหนด พระสูตรเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในการที่จะต้องไปท่องแล้ว อันตรงนี้ก็ต้องมาทราบชัดรู้ชัดในสภาวะ แล้วถึงจะไปบังคับจิตหรือจิตได้เพราะฉะนั้นที่ท่านเดินมากมานะก็แค่เป็นแค่ แนวทางเนาะแนวทางแล้วก็เป็นพื้น สำหรับการเดินมรรค อย่างถูกต้อง นะครับถ้าเดินมรรคผิด อาการก็จะไม่ตรงกับที่ได้กำหนดไว้ให้ นะครับก็จะไม่ตรงก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไม จะทำยังไงเอ๊ะสุขมาได้ยังไง อยู่ดีๆหลับวูบไปได้ไง นะอาการทั้งหลาย นะ1 2 3 4ก็ปรากฏการเกิดเมื่อเขาปรากฏการเกิดแล้วก็ จึง เมื่อมีกำลังแล้วอินทรีย์ห้าพละห้ามีกำลังแล้ว นะครับที่เขียนทั้งหมดเนี่ยใช้เวลา ในสภาวะในการเกิดภายในจิต นะครับ เพียงไม่กี่วินาทีเองนะ แต่บทเขียนเนี่ยมันจะยาว แต่จริงๆเขาเกิดภายในนั้นแป๊บเดียวเกิดซ้อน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 กันหมดเลย ถ้าอินทรีย์ไม่แข็งแรงก็จะจับต้นชนปลายไม่ถูกไฟไปไฟมานะครับมีทั้ง องค์วิชาของชั้นที่3ชั้นที่4ไฟไปไฟมาหมดแต่ถ้าอินทรีย์แข็งแรงเมื่อไหร่ให้สังเกตตรงนี้เลยเขาจะเป็นไปตามระบบทันทีตามที่เขียนไว้ให้เลย เพราะนั้นจึงจะต้องสร้างให้ไปอยู่ที่ สภาวะองค์สุดท้ายคือองค์เพลิดเพลินคือนันทิองค์สุขนั่นแหละ เพราะนั้นเมื่อเกิดสุขจึงมีรูปเป็นอารมณ์ นะพระองค์ใช้คำว่ารูปเป็นอารมณ์ไว้แค่นี้ นะครับแล้วเราก็จะวงเล็บไว้ให้ นะครับว่าประกอบด้วยจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณมาแต่ทำลึกจริงๆไม่ได้มีแค่รูปเป็นอารมณ์ เขามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นไหมมีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพราะฉะนั้นท่านถึงต้องผ่านองค์ธรรมเวทนาเห็นไหม รูปเวทนาและก็สัญญาเพราะฉะนั้นที่เดินมรรคทั้งหมดใช้สัญญาเดินแต่เป็นสัญญาของพระอริยะหรือสัญญาของมาร ถ้าท่านใช้สัญญาพระอริยะ ก็จะมีอินทรีย์ที่เข้มแข็งแต่เขาก็จะอยู่ควบคู่กันไปด้วยกัน แต่อินทรีย์ท่านจะดับก็ได้ดับก็ได้ดับก็ได้ใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาแล้วก็สังขารนั้นสังขารจึงไปปรุงแต่งโดยความเป็นรูป โดยความเป็น สภาวะที่ปรุงทั้งหมด ในเวทนา ให้ออกเพราะฉะนั้นสัญญามาร จะรู้จักแค่สุข และก็ทุกข์ พอทุกข์ปุ๊บออกเลยอย่าไปทำอย่าไปทำเลิกเลิกปวดปวด เห็นไหมสัญญามารรู้แค่นี้นะแล้วก็ให้ท่านแช่อยู่กับสุขอย่างเดียว แต่สัญญาพระอริยะจะเข้าไปรู้สุขรู้ทุกข์รู้อทุกขมสุขและเข้าไปสู่อุเบกขาเห็นไหมนี่คือความต่าง สัญญามารถ้าพูดถึงองค์นิวรณ์ห้า สัญญามารก็ไม่สนใจ เขาทำให้เกิดนิวรณ์ห้าอย่างเดียว แต่สัญญาพระอริยะต้องเข้าไปทำให้นิวรณ์ห้าหลับ ให้นิวรณ์ห้าหลับท่านถึงจะเกิดสภาวะกายเบาจิตเบา โล่งโปร่งเบาเย็นสบาย ในการที่จะไปฟุ้งหรือจะทำให้เกิดพยาบาทกามฉันทะต่างๆกามพยาบาทต่างๆเขาก็จะลดละเลิกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในความลังเลสงสัย เห็นไหมการขุ่นข้องหมองใจความขี้เกียจจะเลิกไปเรื่อยๆเลิกไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด นั่นก็คือชำระจิต ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือย้อนกลับเข้ามาแล้วก็จะเดินไปถึงองค์อะไร องค์ปิติเพราะฉะนั้นในองค์ปิติ ก็จะมีอาการต่างๆซึ่งเป็น ธรรมอันเอกของพระอริยะเลยว่าใครจะเข้ามา จะต้องเข้าใจในองค์ธรรมที่สามถือว่าเป็นองค์สามอันเลิศ ถ้าเข้าใจในองค์ที่สามแล้ว สี่ก็เป็นเรื่องเล็ก เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสัญญาเวทนาวิตกจึงเกิดปรากฏ จึงทำให้เกิด เจโตสัมผัส ในการเดินมรรค ผุดขึ้นมาผุดนั่นคือธรรมอันเอกธรรมเอกของพระองค์ก็คือสิ่งที่ผุดขึ้นมา ทุกเรื่องราวภายในจิต พระองค์จึงใช้คำว่าธรรมอันเอก ที่ผุดขึ้นมามีทั้งสัญญาของพระอริยะและสัญญามาร และก็เวทนาของพระอริยะและเวทนาของมาร นิวรณ์ของพระอริยะ นิวรณ์ของมาร นะเพราะฉะนั้นการเดินทางการปฏิบัติจึงเกิดผล ถ้าทำถูกต้อง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นรูปเวทนาสัญญาใช่ไหมสังขาร สังขารจะปรุงทั้งหมด จากความเป็นรูปจากความเป็น เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณเขาจะปรุงในองค์ธรรมของเขา วิญญาณก็จะปรุงให้เกิดวิญญาณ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 ก็จะมาตลอดเพราะฉะนั้นวิญญาณจึงตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลานะ เพราะอะไรเพราะเขามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสธรรมอารมณ์ และในความ ยินดีไม่ยินดีพอใจไม่พอใจในตัณหาทั้งหลายในสิบพระสูตรที่ท่านได้ศึกษานั่นแหละนั่น108เลยนะ ทำไมเขาจะไม่ตั้งมั่นเขาต้องตั้งมั่นตลอดเวลา นั้น พระอริยสาวกจึงต้องเข้ามาสร้างให้อะไรสำรวมอินทรีย์ก็คือการสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียว จนกระทั่งมาจิตย่อมตั้งอยู่ และถึงจะไปจิตตั้งมั่นเห็นไหมเพราะนั้นนั่นคือการเดินทางของวิชาปฐมฌานวิชาทุติยฌานวิชาตติยฌานวิชาจตุตถฌานถึงจะไปเข้าสู่ระบบนี้ ไม่งั้นไปไม่ถูก เห็นไหมครับเพราะเขาจะตั้งมั่นตลอดเวลานะวิญญาณ นั้นทุกท่านจึงต้องเดินทางมาผ่าน องค์นิวรณ์ห้า ใช่ไหมวิชาแต่ละวิชาองค์วิตก องค์ปิติองค์ปิติก็จะแสดงมากมาย ที่ท่านได้เจอกัน นะแต่องค์ขององค์ปิติก็ต้อง เข้าไปสู่องค์ของสุขใช่ไหมครับเพราะนั้นสุขก็จะเจอเวทนาอีก เหมือนเจอซ้อนกันอีก นะครับเจอแล้วเจออีกเจอแล้วเพื่ออะไรเพื่อเข้าไปบังคับจิตแต่จิต ไม่งั้นจะอะไรไปบังคับเขา ผู้เดินมรรคมีกำลังสูงกว่า 50% โดยสมมุติ มีกำลังถึงจะไปบังคับ วิญญาณได้ ใช่ไหมครับไปบังคับก็ได้ นะครับก็คือบังคับมารได้ ไม่งั้นจะบังคับได้ไงเอาอะไรไปบังคับงั้นจะบังคับได้ก็ละสุขละทุกข์ ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขถ้าท่านยังมีทุกข์มีสุขอยู่ท่านจะผ่านฌานที่สามเข้าไปได้ไง วิชาฌานที่สามไม่มีทุกข์ไม่มีสุขละสุขละทุกข์ละอภิชาและโทมนัสคือความเพลินความยินดีความพอใจทั้งหมด เสวยสุขด้วยธรรมกายไม่ต้องเดินทางผ่าน อุเบกขาเข้าไปเสวยสุขแล้วตรงนี้ถึงเรียกว่า อุเบกขาสัมโพชฌงค์นี่ต่อไปก็ต้องท่องสมาธิตรงเนี้ยท่องพระสูตรตรงนี้ท่องวิชาของพระองค์ตรงนี้ เพื่อกำหนด เห็นไหมแล้วตรงนี้ถึงจะพระองค์ถึงตัดการก่อนได้ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขละสุขละทุกข์ละวิชาละโทมนัส ก่อนได้ เห็นไหมก่อนได้คือชั้นที่สามนี่พูดถึงชั้นที่สี่แต่เขาละมาได้แต่ชั้นที่สามเราถึงบอกว่าชั้นที่สี่เหมือนฌานส้มหล่น คือได้มาจากฌานสามปุ๊บเขาก็ไหลเข้าอุเบกขาเข้าฌานสี่เลย นั่นหมายถึงอินทรีย์แข็งแรงถูกต้องแต่ถ้าอินทรีย์ไม่แข็งแรงไม่ถูกเขาต้องไปทีละ ขั้นแล้วก็ไปทรงสภาวะไปทรงสภาวะสร้างกำลังจนถึงเข้าอุเบกขา เห็นไหมถึงจะเรียกว่าสุขของพระองค์แบบนั้น สุขแบบพระอริยะ นะครับนี่คือการเดินทางเป็นการเดินทางไกลที่พระองค์ทรงตรัสภายใน จิตของผู้เดินมรรค เห็นไหมครับพอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เพราะนั้นก็ไปทบทวนแล้วก็ มีเวลาก็กำหนดสมาธิฟังให้ดีถ้ามีเวลาก็กำหนดสมาธิเขียนเพื่อจะได้เป็นตำราของท่านเอง เพราะจะเหมือนกันหมด ตั้งแต่ เริ่มมาเรียนวิชาของพระองค์ นะครับตั้งแต่วิชาปฐมฌาน จนขึ้นไปถึงจนจบเหมือนกันหมด นะไปแยกกันกันนิดหน่อยไป อากาสาอัญชานาวิญญาณกินจาเนสัญญานาสัญญาวิโรนั้นก็จะแยกมานิดเดียว แต่จริงๆก็พื้นฐานเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นวิชาของพระองค์ก็โดยหลักๆก็มีเนี่ยวิชา1 2 3 4เนี่ย นะครับวิชาของฌานทั้งระบบ นะครับ เข้าใจแล้วก็ดีแล้วนะก็ทำไปก็อย่าให้เสียของ ค่อยทำไปอย่างนี้แหละ นะแล้วรู้สึกดีขึ้นไหม
รู้สึกดีขึ้นค่ะ เป็นแบบไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปพะวงอะไรค่ะ แต่ก็ต้องมี ที่ไม่โกหกตัวเอง ก็ต้องทำให้สุดให้เต็มที่ว่า สุดที่เท่าไหนอย่างเงี้ยค่ะเกินดีกว่าขาดค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
นั่นแหละเป็นความคิดที่ถูก นะครับก็รักษาไปเพราะสภาวะนี้เป็นสภาวะของอริยสัจ นะครับถ้าไปเอาของมารเข้ามารวมมรรคก็ไม่สว่างเพราะฉะนั้นจากสู่วิชาปัญญาแสงสว่างก็ไม่เกิดปรากฏ อย่างนี้ก็เริ่มเกิดปรากฏมีแนวทางให้เห็นแล้วมีแนวทางให้รู้แล้ว ว่าจะไปต่อได้ เพราะฉะนั้นพอทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่เข้ากันได้เรื่องกันได้ลงกันได้ดูดน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำน้ำอ้อยน้ำนมสดน้ำนมสดเขาจะไหลเลยนะตอนเนี้ย วันนี้ก็จะเจริญก้าวหน้าพรุ่งนี้เจริญไปมะรืนเจริญไปเขาเจริญเจริญเจริญจึงขึ้นไปเลย ถ้าถูกต้องตามอริยสัจแต่ถ้าผิดก็มีแต่ทรงแล้วก็สุด ทรงแล้วก็สุดทรงแล้วก็สุดและฌานก็จะเสื่อมเสื่อมเสื่อมจนกระทั่งหมด แต่ถ้าถูกปุ๊บก็จะขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยอันนี้เป็นสภาวะตามอริยสัจหมดนะครับ เพราะนั้นพอถูกปุ๊บกายก็จะเบาจิตก็จะเบาระหว่างการทำงานก็จะสอดคล้องซึ่งกันและกัน นะครับ การที่จะมี สัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมก็จะสูงขึ้นไวขึ้นกลับมาเร็วขึ้นผู้เดินมรรคจะกลับมาเร็วขึ้นเนื่องจากผู้มีความเพียรกับผู้มีศรัทธาร่วมกัน เข้ากันได้ร่วมกันได้ เห็นไหมทุกทีเข้ากันไม่ได้ครับ นะอันนี้ก็เริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้วก็ปฏิบัติต่อไปนะเอามีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้า
อนุโมทนาสาธุครับท่านบุญธิดา สิบหกไกผู้เดินมรรคในระดับวิชาพระอนาคามีในส่วนของวิชาปฐมฌาน นะครับอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ